วันนี้นะครับรายการเกษตรริมโขงซึ่ง เรามีแนวคิดของรายการเราก็คือ เราต้องการถ่ายทอด องค์ความรู้เนาะตลอดจนเทคโนโลยีทางการเกษตร ตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์นิคมศรีหามงคลนะครับ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในรายวิชาเกษตรแม่นยำก็เป็นการจัดการทรัพยากรทางการเกษตรที่ เราเอาประมวลเอาความรู้เอาสภาพแวดล้อมต่างๆ มาใช้ในการพยากรณ์ด้วยเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็อ่านค่าต่างๆนะครับ
ครับ
ถ้า น้องๆนะครับที่สนใจจะเรียนการเกษตร แล้วอยากรู้ว่าความก้าวหน้าทางการเกษตรมันไปไกลแล้วเนาะก็หนึ่งในนั้นจะต้องเจอผู้ชายคนนี้นะครับ ท่านอาจารย์นิคมศรีหมงคลนะครับ อาจารย์สอนวิชาอะไรครับ
อันนี้เป็นวิชา เกษตรแม่นยำเนาะนะครับ ก็สอนในระดับปริญญาตรีนะครับ
แล้วรายวิชานี้สอนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็ตั้งแต่เรื่องของการใช้วัดพื้นที่ต่างๆนะครับเราก็จะสอนเรื่องของเรื่องระบบเซ็นเซอร์ต่างๆในโรงเรือนต่างๆด้วยใช้โดรนนะครับ โดรนที่วัดดัชนี พันธุ์พืช แล้วก็โดรนที่ใช้ในการเกษตรครับ ก็ เป็นองค์ความรู้ที่เพื่อพัฒนาในการการเกษตร
แล้วไอ้เกษตรแม่นยำเนี่ยมันสำคัญต่อ ต่อการเกษตรสมัยใหม่ยังไงครับอาจารย์
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเกษตรแม่นยำเนาะนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องของสภาวะโลกร้อนเนาะพื้นที่ที่จำกัดในประเทศไทยของเรานะครับ ที่จำนวนของประชากรที่มันเพิ่มขึ้นอายุนะครับอายุของเกษตรกรของเราเนี่ยมันมันเพิ่มสูงขึ้นเนาะนะครับเรื่องในปัญหาเรื่องการขาดแคลนพื้นที่แหละนะครับ แล้วก็การผลิตที่ที่ไม่เพียงพอ การแก้ไขปัญหานี้ก็คือควรที่จะใช้เรื่องนี้แหละเรื่องของเกษตรแม่นยำเนี่ยเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหานี้ นะครับ ก็จะทำให้การเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่นะครับที่มันสูงขึ้นนะครับ เพื่อจะแก้ไขปัญหาตัวนี้เข้าไป
อืม
นะครับ
แล้วน้องๆที่มาเรียนเนี่ยก็คือก่อนที่จะมาเรียนกับอาจารย์เขาก็ไม่ไม่เป็นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ อันนี้ก็คือปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ในการใช้โดรนตั้งแต่โดรนตัวเล็กเนาะในการสำรวจดัชนีพันธุ์พืชนะครับ เพื่อวินิจฉัยโรคต่างๆ หรือวิเคราะห์ นะครับ การพัฒปรับปรุงหรือพัฒนาพื้นที่ให้มันสามารถที่จะเพิ่มความสามารถของพื้นที่ของเราให้มันมากที่สุดนะครับ แล้วก็ลดแรงงาน แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้มันสูงที่สุด นะครับ แล้วก็มีการใช้โดรนในการช่วยเกษตรกรก็คือโดรนโดรนเพื่อการเกษตรเนาะนะครับ ใช้ในการหว่านปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็บินไปเฉพาะจุดได้นะครับ ที่เราสามารถจะ
อืม
mark ได้เนาะนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะแม่นยำขึ้นนะครับ
แล้วใน part ของการเรียนนี้จะบินโดรนเป็นเนี่ยอาจารย์เริ่มต้นยังไงก่อนนะให้เขารู้จัก
ก็ขั้นแรกก็คือให้ไปศึกษาเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับ ทฤษฎีก่อนว่าขั้นตอนมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำอย่างไร แล้วโดรนแบบไหนที่เหมาะสมในการเกษตรก็จะค่อยๆปู step ไปแล้วก็ให้ฝึกบินจริงนะครับ จากนั้นก็ฝึกในภาคปฏิบัตินะครับ ภาคปฏิบัติก็พาทำจับมือทำจับมือทำจับมือทำนะครับ เพื่อให้เป็นนะครับ แล้วก็ให้ บินเป็นทุกคน บินเป็นทุกคน บินเป็นทุกคนนะครับ ก่อนที่จะจบไปในในรายวิชานี้
อืมแสดงว่าตัว วัดหรือการประเมินอย่างหนึ่งเลย อาจารย์ต้องให้เขาบินเป็น
ครับ
เอออาจารย์ดูยังไงว่าเขาบินเป็นแล้ว
อ่าก็ต้องอ่าให้มา test ทีละคนเลยครับ จับ test ทีละคนนะครับ
อ่า
ก็อาจใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ อ่าก็ต้องทำนะครับ
อ่าอาจารย์ดูอะไรบ้างครับตั้งค่าหรืออะไร
อ่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนแบตใส่ใบพัดนะครับ แล้วก็ฉีดปุ๋ยพ่นน้ำต่างๆ อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็นโดรนเกษตร แล้วก็ถ้าเป็นโดรนที่ใช้ในการวินิจฉัยพืชเนาะ ก็คือดัชนีพันธุ์พืชอ่าที่ใช้กล้อง เอ็น ดี วี ไอ ก็จะใช้อ่าตั้งแต่โหลดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ การขึ้นบิน การลงจอดต่างๆนะครับ กฎหมายและข้อกำหนดต่างๆนะครับ แล้วก็ การวัดในพื้นที่ในโดยโดยใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้ครับ
อืมแสดงว่าน้องๆทุกคนนี้จะต้องอ่านค่า อ่าจากจากเครื่องได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับจากเครื่อง
เขาก็อ่านอะไรบ้างอาจารย์
อ่านค่าจากเครื่องเนาะก็คือเรื่องของดัชนีพันธุ์พืชเนาะนะครับ ก็คือวัดความยาวของพื้นที่โดยใช้โดรนนะครับ ขนาดนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์สระน้ำบ่อน้ำนะครับ ว่ามันมีปริมาตรเท่าไหร่ นะครับ ในโปรแกรมเนาะแล้วก็เรื่องของการ แบ่งเฉดสีนะครับ ความลึกความตื้นของพืชนะครับ ของพื้นที่ต่างๆ เราสามารถจะวิเคราะห์ในการวางระบบน้ำในการเกษตรได้
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์เฉดได้ก็แสดงว่าพืชมันโตไม่เท่ากันป่ะ
นะครับ ใช่ครับ ตัววิเคราะห์เฉดสีความอุดมสมบูรณ์ของพืชก็อีกตัวหนึ่งครับก็ใช้ได้ครับ
อ๋อเหรอเหรอดูยังไงอาจารย์วิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์
เช่น บริเวณไหนที่ต้องเป็นพืชพืชเหมือนกันเนาะนะครับพืชเหมือนกันก็บริเวณไหนที่อาจจะเป็นสีสีส้มหรือสีแดงขึ้นมานะนะครับ
อ่าอ่า
จุดนั้นก็คืออาจจะเป็นแหล่งที่มันเกิดโรคนะครับ หรือระบบน้ำเราไม่ถึงนะครับ เราก็สามารถจะเข้าไปดูแลได้ครับ
Okay.
ถ้าจุดอื่นที่เป็นสีเขียวเนาะก็คือ เฉดสีที่เป็นสีเขียวก็แสดงว่าพืชยังปกติอยู่นะครับ
เกษตรแม่นยำก็คือการใช้เทคโนโลยีครับเข้ามาช่วยในการจัดการในการทำการเกษตรครับไม่ว่าจะเป็นระบบการปลูกเราควรที่จะปลูกแบบไหนปลูกเท่าไหร่กี่ไร่สภาพอากาศก็คือฤดูนั้นเนี่ยครับเหมาะกับพืชชนิดไหนหรือว่าพวกข้อมูลพื้นดินพื้นที่ดิน ขนาดของพื้นที่ว่าเหมาะกับพืชประเภทไหน ครับ
ค่ะเกษตรแม่นยำนะคะก็จะช่วยลดภาระอ่า เรื่อง ค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะอย่างเช่นเราซื้อปุ๋ยมากเกินไปพวกเรื่องเมล็ดพันธุ์นะคะเราก็จะแม่นยำมากขึ้นใช้ได้อย่างพอดีพอเหมาะค่ะแล้วเรา
แล้วเกษตรกรรุ่นใหม่เขาจำเป็นจะต้องเรียนแบบนี้เรื่องแบบนี้ไหม
อ่าก็ควรนะคะเพราะว่าอนาคตเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีปัจจัยการผลิตพอเพียงไหม
เพราะว่าอะไรครับ ซึ่งทำให้เราสามารถจะใช้ปัจจัยการผลิตได้อย่างเหมาะสมเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออไม่มากไปไม่ไม่น้อยเกินไป
ไม่น้อยไปค่ะ
ปัจจุบันมันต้องเป็นการเกษตรแบบแบบนี้เนาะแบบ แบบแม่นยำเนี่ยเนาะ
ครับ
อาจารย์เชิญชวนน้องๆที่สนใจหน่อยว่าถ้าเกิดเขา
อ่า ก็
หรือคุณพ่อคุณแม่
ครับก็ดีแล้วก็ถ้ามาเรียนที่คณะเกษตรของเรานะครับมหาลัยนครพนมก็ก็อยากเชิญชวนเนาะก็ ในโลกอนาคตนะครับว่าการทำเกษตรเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเราไม่ต้อง ใช้แรงงานนะครับเหมือนแต่ก่อนแล้วก็รายได้ที่ตอนนี้รายได้ของเกษตรกรเนี่ยเป็นรายได้ที่ถือว่าเป็น กำลังหลักของชาตินะครับปรับปรุงหรือพัฒนาให้มันดีขึ้นเนาะเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำได้ในอนาคตนะครับถือว่าถ้ามาเรียนที่นี่เราก็สามารถที่จะปูทางหรือว่าแนวทางในการพัฒนาการเกษตรของเราได้นะครับ
ท่านอาจารย์นิคมก็เชิญชวนเราเนาะ ถ้าสนใจก็มาเรียนที่
คณะเกษตร
คณะเกษตรนะครับ
ครับ
อยู่เราอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ถนนสองหนึ่งสองเนาะนะครับ
ครับ
ห่างจากในเมืองห้านาทีนะครับขับรถมานะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับ
ครับ
ก็
ของเรานอกจากจะมีดีที่อาจารย์นิคมแล้วยังมีพื้นที่กว้างใหญ่
ครับพื้นที่กว้างสามารถที่จะพัฒนารูปแบบเกษตรเชิงท่องเที่ยวต่างๆได้ในอนาคตเนาะ
อ่าแล้วก็มี
นะครับที่อยู่น่าอยู่ครับน่าอยู่ตรงนี้นะครับมีต้นไม้ร่มรื่น
น่าอยู่น่าอยู่เนาะอากาศดีนะครับถ้าจะติดต่อท่านอาจารย์ก็มาที่คณะเกษตรเนาะท่านอาจารย์เนาะก็มา
ครับ
พูดคุยได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่ สนใจจะเรื่องของการบินโดรนใช่ไหมท่านอาจารย์
ครับ
อาจารย์ให้คำแนะนำ
ครับแนะนำได้ปรึกษาได้ว่าจะเลือกโดรนเกษตรจะเลือกแบบไหน
มาปรึกษาได้เนาะ
ใช้แบตเตอรี่อย่างไรดูแลรักษาอย่างไรนะครับ
อืม
นอกเหนือที่จะก่อนที่จะซื้อเนาะนะครับเราก็สามารถที่จะให้คำแนะนำก่อน
อืม ครับ
ก่อนที่จะไป เลือกยี่ห้อหรือว่าอะไรต่างๆได้ครับ
อาจารย์นิคมบอกใบ้ไว้ว่า ปัจจุบันนี้โดรนเกษตรที่เราบินเมื่อสักครู่เนี่ยนะที่อาจารย์ซื้อมาแพงเนาะ
ครับ
ปัจจุบันเป็นไงอาจารย์
ปัจจุบันนี้ราคาจับต้องได้ละนะครับราคาถูกนะครับตอนนี้ก็ ก็ใช้งานง่ายครับยิ่งทุกวันนี้มีระบบ เซ็นเซอร์กันชนต่างๆนะครับไม่ต้องกลัวต้นไม้ครับ
อ่าก็มีอะไรก็ปรึกษากับท่านอาจารย์นิคมได้นะครับวันนี้ท่านอาจารย์นิคมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเกษตรริมโขงขออนุญาตก่อนนะครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ที่จริงก็คือมันต้องใส่ เอส ดี card เพื่อให้มันบันทึกข้อมูลใส่ ลงใน เอส ดี card เพื่อเอา เอส ดี card เนี่ยมายัดใส่โปรแกรม มันก็จะ รันเข้าในสู่ระบบ บินเสร็จ <coughs> อันนี้ก็แซลมอนใช่ไหม บินได้ เราก็จะ เลือกเลยว่าเราจะบิน สมมติแปลงทั้งหมดแปลงใหญ่ๆของเราก็ ก็บิน